ผมชื่อภูมิ ตอนนี้ก็น่าจะอายุราวๆ 25 แต่ก็ยังจำเรื่องราวในอดีตได้ไม่เคยลืม เรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งที่พวกผมเคยแกล้งเขาไว้ ชื่อโจ โจเป็นเด็กที่เงียบๆ ไม่ค่อยพูดกับใคร พวกผมก็เลยสนุกกับการแกล้งเขาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง โจ เขาก็หายไป มีข่าวลือว่าเขาฆ่าตัวตาย แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัด พวกผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากนัก คิดแค่ว่าเรื่องมันก็จบไปแล้ว จนกระทั่งวันนั้น มันเป็นช่วงเย็นวันหนึ่ง ผมกลับมาจากทำงาน ก็เจอพัสดุกล่องหนึ่งวางอยู่หน้าประตู ไม่ระบุชื่อผู้ส่ง แต่เขียนชื่อผมชัดเจน ผมก็สงสัยว่าใครส่งมาให้ พอเปิดออกดูก็เจอเป็นกล่องของขวัญธรรมดาดา ห่อด้วยกระดาษสีดำสนิท ผูกโบสีขาว ดูเรียบง่ายแต่ก็แปลกตา ผมก็เลยเปิดมันดู ข้างในกล่องมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ผมก็คิดว่าคงเป็นของขวัญแกล้งกันจากเพื่อนๆ ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมาก วางมันทิ้งไว้บนโต๊ะข้างเตียง คืนนั้นผมก็หลับไปตามปกติ แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น ทุกครั้งที่ผมมองไปที่กล่อง ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองผมอยู่จากภายใน ความรู้สึกนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนผมเริ่มหลอนตัวเอง ผมพยายามโยนมันทิ้ง แต่มันก็กลับมาวางอยู่ที่เดิม บนโต๊ะข้างเตียง ผมเริ่มฝันถึงโจบ่อยขึ้น ในฝันโจไม่ได้พูดอะไรเลย แค่ยืนจ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แต่สายตาคู่นั้นมันทำให้ผมรู้สึกเย็นยะเยียบไปถึงกระดูก ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อแตกท่วมตัว ความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในห้อง มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง ผมตัดสินใจโทรหาเพื่อนๆ การกับเต้ย พวกเขาก็เจอเรื่องแบบเดียวกับผม กล่องของขวัญสีดำที่ข้างในว่างเปล่า และความรู้สึกที่เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ตลอดเวลา เราสามคนรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรื่องของโจที่เคยถูกแกล้งในอดีตกำลังกลับมาหลอกหลอนพวกเรา และนี่คงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของของขวัญที่ถูกส่งมา พวกเราสามคนตัดสินใจนัดเจอกันที่ร้านกาแฟ แต่บรรยากาศมันไม่เหมือนเดิม ทุกคนดูซีดเซียวเหมือนไม่ได้นอนมาหลายวัน กูว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติแล้วว่ะ การพูดขึ้นมา มึงเชื่อเรื่องผีไหม เต้ยมองหน้าการแล้วส่ายหัว ไม่รู้ดิ แต่สิ่งที่กูเจอมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ แล้วเขาก็เล่าเรื่องที่เขาเจอมาให้ฟัง คืนก่อนกูนอนอยู่ในห้อง แล้วก็ได้ยินเสียง เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินอยู่รอบๆเตียง กูก็เลยลืมตาขึ้นมาดู ก็ไม่เจออะไร แต่พอหลับตาลงไปอีกที ความรู้สึกว่ามีคนกำลังจ้องมองกู มันชัดเจนขึ้นกว่าเดิม เขาเว้นจังหวะไปพักหนึ่งก่อนจะพูดต่อ มันเป็นความรู้สึกที่น่ากลัวมากว่ะ เหมือนมันอยู่ใกล้กูจนกูหายใจไม่ออก แต่กูก็มองไม่เห็นอะไรเลย ผมเองก็เจอกับเรื่องที่คล้ายๆกัน แต่ของผมมันไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันเป็นเหมือนเงา ผมเริ่มเห็นเงาแวบๆอยู่ในหางตาบ่อยขึ้น เวลาที่ผมกำลังมองไปที่กล่องของขวัญใบนั้น เงาพวกนั้นมันไม่ได้เป็นรูปเป็นร่าง แต่เป็นเหมือนแสงที่หักเหผิดปกติ ผมก็เลยพยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่า คงเป็นแค่ภาพหลอนจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่แล้ววันหนึ่งผมก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่หมด ผมกำลังนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ แล้วก็เหลือไปเห็นเงาของใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังผมในกระจก เป็นเงาที่สูงและผอมแห้ง ผมรีบหันไปดูทันที แต่ก็ไม่เจอใครเลย ไม่มีใครอยู่ในห้องกับผม ผมมองไปที่กระจกอีกครั้ง เงาในกระจกก็หายไปแล้ว เหลือเพียงแค่ผมคนเดียวที่นั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนเก้าอี้ คืนนั้นผมตัดสินใจโทรไปหาการกับเต้ย แล้วก็เล่าเรื่องที่ผมเจอให้พวกเขาฟังทั้งหมด พวกเขาก็บอกว่าเคยเจอเรื่องคล้ายๆกัน การเล่าว่าเขามองไปที่กล่องของขวัญ แล้วเห็นเหมือนมีเงาของเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งยองๆอยู่ข้างๆกล่อง พอเขาขยี้ตาดูอีกที เงาพวกนั้นก็หายไปแล้ว เราสามคนเริ่มเข้าใจแล้วว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่การเล่นงานจากสิ่งที่มองไม่เห็น ที่กำลังค่อยๆ คลีบคลานเข้ามาในชีวิตของพวกเราทีละน้อย และเรื่องราวพวกนี้มันก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ในช่วงเวลาที่พวกเราไม่มีทางออกเลย
ความหลอนไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น หลังจากที่พวกเราเริ่มเห็นเงา มันก็เริ่มเปลี่ยนไป คราวนี้มันเป็นเหมือนเสียงที่เราไม่ได้ยิน ผมรู้ว่ามันฟังดูแปลกๆ แต่ผมรู้สึกว่ามีเสียงบางอย่างกำลังถูกส่งเข้ามาในหัวของผมตลอดเวลา มันไม่ได้เป็นคำพูดหรืออะไรที่ชัดเจน แต่มันเป็นเหมือนความรู้สึกของเสียง เหมือนมีใครบางคนกำลังพยายามจะสื่อสารกับผม แต่ไม่สามารถทำได้ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าสมองของผมกำลังถูกบิดเบือน จนบางครั้งผมก็แยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง อะไรคือจินตนาการ การกับเต้ยก็เจอปัญหาเดียวกัน การเล่าว่าเขาได้ยินเสียงหึ่งหึ่งอยู่ในหูตลอดเวลา เหมือนเสียงแมลงวันบินวนอยู่ในหัวของเขา เขาพยายามที่จะให้มันหยุด แต่ก็ทำไม่ได้เลย เขาบอกว่าเสียงนั้นมันทำให้เขารู้สึกปวดหัวและหงุดหงิดตลอดเวลา จนเขาเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ เขาเริ่มกินข้าวไม่ได้ สุขภาพร่างกายของเขาก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ส่วนเต้ย เขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกระซิบอยู่ข้างหูตลอดเวลา แต่ไม่ใช่เสียงกระซิบธรรมดา มันเป็นเสียงที่ไร้ความหมาย แค่ฮ่าฮ่าฮ่าซ้ำไปซ้ำมา จนเขาเริ่มประสาทหลอน เขากลัวจนไม่กล้าอยู่คนเดียวในห้อง เขาไปขออาศัยอยู่กับแฟน แต่เสียงกระซิบนั้นมันก็ยังตามติดเขาไปทุกที่ แฟนของเขาก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของเต้ย เธอถามเขาว่าเป็นอะไร แต่เต้ยก็ไม่กล้าบอกความจริงกับเธอ เพราะเขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันแน่ ผมเริ่มคิดว่านี่มันเป็นการเล่นงานทางจิตวิทยา หรือเป็นพลังงานบางอย่างที่กำลังส่งผลกระทบต่อพวกเรา เราสามคนพยายามที่จะหาคำตอบ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็หาไม่เจอเลย เราไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของเรื่องราวทั้งหมดนี้ และก็ไม่รู้จะหยุดมันได้ยังไง ความรู้สึกที่ผมได้รับมันไม่ใช่แค่เสียง แต่เป็นเหมือนแรงกดดันที่มองไม่เห็น มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังจะหายใจไม่ออก เหมือนกำลังจะถูกบีบคั้นจากทุกทิศทาง ผมเริ่มหงุดหงิดง่ายขึ้น เริ่มควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ และเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเสียสติ เรื่องราวแปลกๆ ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องเงาหรือเสียง แต่มันเริ่มส่งผลกระทบต่อสัมผัสอื่นๆ ของเราด้วย การเริ่มบ่นว่าได้กลิ่นเหม็นเน่า เหมือนซากศพตลอดเวลา ทั้งๆที่ในบ้านของเขาก็ไม่มีอะไรเน่าเสียเลย กลิ่นนั้นมันจะชัดเจนที่สุดในตอนกลางคืน ยิ่งตอนที่เขามองไปที่กล่องของขวัญใบนั้น กลิ่นก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น จนเขาต้องวิ่งหนีออกจากห้องไปนอนในห้องรับแขก เต้ยก็เจอกับเรื่องที่คล้ายกัน แต่ของเขามันเป็นกลิ่นดิน เหมือนกลิ่นดินที่เพิ่งถูกขุดขึ้นมาใหม่ๆ กลิ่นนั้นมันตามหลอกหลอนเขาไปทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เขาก็ได้กลิ่นดินตลอดเวลา จนบางครั้งเขาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังยืนอยู่บนหลุมศพ ส่วนผม กลิ่นที่ผมได้รับมันเป็นกลิ่นเลือด ไม่ใช่กลิ่นเลือดสดๆ แต่เป็นกลิ่นเลือดที่แห้งกรังแล้ว เหมือนกลิ่นคาวสนิมที่ติดอยู่ในอากาศ ผมได้กลิ่นนี้ตลอดเวลา มันทำให้ผมกินอะไรไม่ลง และทำให้ผมรู้สึกคลื่นไส้ตลอดเวลา ผมพยายามที่จะหาสาเหตุของกลิ่น แต่ก็หาไม่เจอ เราสามคนเริ่มวิตกมากขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มสงสัยว่ากลิ่นพวกนี้มันอาจจะเชื่อมโยงกับบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เราพยายามที่จะนึกถึงเรื่องราวของโจ พยายามที่จะนึกว่าเราแกล้งอะไรเขาไว้บ้าง แต่ก็ไม่มีใครจำอะไรได้เลย เราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกเล่นงานจากสิ่งที่มองไม่เห็น ที่กำลังให้ประสาทสัมผัสของเราผิดเพี้ยนไปหมด แล้วเราก็เริ่มคิดว่าเราอาจจะกำลังเสียสติไปจริงๆ หลังจากที่ทุกคนเริ่มได้รับผลกระทบจากกลิ่น เราก็เริ่มคิดว่าเราไม่ควรที่จะอยู่คนเดียวอีกต่อไป เราเลยตัดสินใจนัดเจอกันที่บ้านของเต้ย เพราะเต้ยมีแฟนอยู่ด้วย พวกเราคิดว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันหลาย ๆ คน ความกลัวมันอาจจะลดลง แต่กลายเป็นว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นเลย เรื่องราวแปลก ๆ ที่เราเจอมา มันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก คืนนั้นเรานั่งดูหนังกันอยู่ที่ห้องรับแขก อยู่ๆ ไฟในบ้านก็ดับลงทั้งหมด ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิด เราสามคนเริ่มใจไม่ดี เต้ยเลยจะลุกไปเปิดไฟฉายในโทรศัพท์ แต่ทันใดนั้น ทุกคนก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจับขาของพวกเราอยู่ ความรู้สึกนั้นมันชัดเจนมาก จนพวกเรากรีดร้องออกมาพร้อมกัน
เต้ยรีบเปิดไฟฉายในโทรศัพท์ของเขา แล้วก็ส่องไปรอบๆ แต่ก็ไม่จุดอะไรเลย ไม่มีใครอยู่ในห้องกับเรานอกจากพวกเราสามคน แฟนของเต้ยที่กำลังหลับอยู่ในห้องนอน ก็วิ่งออกมาดูด้วยความตกใจ เธอมองหน้าพวกเราทีละคนด้วยความสงสัย พวกเธอเป็นอะไรกัน เมื่อกี้เสียงอะไร เราสามคนก็ได้แต่ส่ายหน้าแล้วตอบว่า ไม่มีอะไร สงสัยดูหนังน่ากลัวไปหน่อย เราพยายามที่จะเก็บเรื่องราวนี้เป็นความลับจากเธอ เพราะเราไม่รู้จะอธิบายให้เธอฟังยังไง แต่หลังจากนั้นเรื่องราวแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นกับเธอด้วย เธอเริ่มเห็นเงาแวบๆในบ้านของตัวเอง ได้กลิ่นเหม็นเน่าในห้องนอน และได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่มีที่มา เราสามคนเริ่มรู้สึกผิดที่ดึงเธอเข้ามาในเรื่องราวบ้าๆนี้ เราเริ่มทะเลาะกันเอง เริ่มโทษกันเองว่าใครคือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดนี้ แต่ไม่ว่าเราจะโทษใครก็ตาม เรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป จนวันหนึ่ง การก็พูดขึ้นมาว่า กูว่าเราควรไปหาคนที่เคยแกล้งโจด้วยกันอีกคนจำได้ไหม ไอ้บอล เราทุกคนก็พยักหน้าพร้อมกัน เราไม่ได้ติดต่อกับบอลมานานแล้ว แต่เราก็รู้ว่าเราต้องเจอเขา เพราะเรื่องราวทั้งหมดนี้มันคงจะไม่จบลงง่ายๆ แน่ ๆ เราตัดสินใจไปหาบอลที่บ้านของเขา เราเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราเจอมาให้เขาฟัง แต่บอลกลับหัวเราะเยาะพวกเรา พวกมึงนี่ประสาทกลับกันไปแล้วเหรอวะ เรื่องแค่นี้ก็เอามาคิดมาก บอลพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูถูก แต่เราก็เห็นแววตาที่สั่นไหวของเขา เรามองไปที่โต๊ะข้างทีวีของเขา ก็เห็นกล่องของขวัญสีดำวางอยู่ เราเลยพูดขึ้นมาว่า มึงก็เจอเหมือนกันใช่ไหมวะ บอลเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพยักหน้าอย่างช้าๆ แล้วเขาก็เล่าเรื่องที่เขาเจอให้เราฟัง กูเจอเรื่องที่หนักกว่าพวกมึงอีก กูรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังนอนอยู่ข้างๆ กูตลอดเวลา กูไม่กล้าหลับตาลงเลย ทุกครั้งที่กูหลับตาลง กูรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเฉียบกำลังวางอยู่บนหน้ากู บอลพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เขาดูเหมือนคนที่กำลังจะเสียสติ พวกเราเริ่มคิดถึงเรื่องราวของโจในอดีตอีกครั้ง พยายามที่จะนึกให้ได้ว่าเราแกล้งอะไรเขาไว้บ้าง แต่ความทรงจำเหมือนก็พร่ามัว เกินกว่าที่จะจดจำได้ จนกระทั่งเต้ยพูดขึ้นมาว่า พวกมึงจำได้ไหม เราเคยแกล้งโจจนเขาตกลงไปในบ่อปลาในโรงเรียน แล้วเขาก็ล้มหัวฟาดพื้น ตอนนั้นเราก็แค่คิดว่าเขาคงไม่เป็นอะไร เราเลยไม่ได้สนใจ ความทรงจำทั้งหมดก็กลับมา เราจำได้ว่าวันนั้นเราหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ตอนที่โจล้มลงไปในบ่อปลา เราไม่ได้สนใจเลยว่าเขาจะเจ็บแค่ไหน เราแค่คิดว่ามันเป็นเรื่องสนุก และหลังจากนั้นโจก็หายไป เราทุกคนเงียบไปพักใหญ่ ไม่มีใครพูดอะไรออกมาเลย บรรยากาศมันหนักอึ้ง และเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เราทุกคนรู้แล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป แต่เป็นการแก้แค้นที่กำลังจะเกิดขึ้น
หลังจากที่ความทรงจำของเรากลับมา เราก็เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับโจอีกครั้ง เราลองไปหาที่โรงเรียนเก่า ไปถามครูอาจารย์ที่ยังอยู่ แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องราวของโจเลย พวกเราเริ่มรู้สึกท้อแท้ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ จนวันหนึ่ง การก็หาข้อมูลเจอจากข่าวเก่าๆ ในหนังสือพิมพ์ออนไลน์ ข่าวที่เขียนว่า เด็กชายวัย 15 ฆ่าตัวตายในบ้านพักของตัวเอง ในข่าวมีรูปภาพของโจที่พวกเราจำได้ไม่ลืม ข่าวเขียนว่าโจเสียชีวิตเพราะดื่มยาพิษ และทิ้งจดหมายลาตายไว้ฉบับหนึ่ง เราทุกคนก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับจดหมายฉบับนั้น แต่ก็หาไม่เจอเลย จนกระทั่งเต้ยที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานของรัฐ เขาพยายามใช้เส้นสายของเขา จนในที่สุดเขาก็หาจดหมายฉบับนั้นเจอ จดหมายฉบับนั้นไม่ได้เขียนอะไรมากนัก แค่ประโยคสั้นๆ ที่เขียนว่า ฉันจะกลับมาหาพวกแกทุกคน พวกแกจะได้รับของขวัญที่ฉันเคยรับจากพวกแก แต่คราวนี้มันจะเป็นของขวัญที่ไม่มีใครอยากได้ และจดหมายก็ถูกเขียนด้วยลายมือของโจ ที่พวกเราทุกคนจำได้ไม่ลืม เราทุกคนเงียบไปอีกครั้ง ตอนนี้เราไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไปแล้ว ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันคืออะไร มันคือการกลับมาของโจที่กำลังจะเอาคืนพวกเราทีละคน คืนนั้นเราสามคนก็ตัดสินใจที่จะกลับบ้านของตัวเอง เพราะเราเริ่มคิดว่าการอยู่ด้วยกันมันอาจจะทำให้เรื่องราวมันแย่ลง แต่ก่อนที่เราจะแยกจากกัน บอลก็พูดขึ้นมาว่า พวกมึงจำได้ไหม เราเคยแกล้งโจจนเขาตกบันได แล้วเขาก็ข้อมือหัก บอลพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ความทรงจำที่เลวร้ายก็กลับมาอีกครั้ง เราจำได้ว่าตอนนั้นเราไม่ได้สนใจโจเลย เราแค่หัวเราะเยาะเขา แล้วก็ทิ้งเขาไว้คนเดียว เราสามคนแยกย้ายกันไป แต่ความรู้สึกที่หนักอึ้งมันก็ยังคงอยู่ เราทุกคนรู้แล้วว่าเรากำลังจะเผชิญหน้ากับอะไร หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องราวแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นกับพวกเราอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นเรื่องราวที่รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม การเริ่มเจ็บปวดที่ข้อมือของตัวเองโดยไม่มีสาเหตุ หมอบอกว่ากระดูกข้อมือของเขาเริ่มยุ่ย และก็ไม่มีทางรักษาได้ เตยเริ่มมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง จนบางครั้งเขาก็ล้มลงไปนอนกับพื้น หมอบอกว่าเขามีอาการของโรคประสาทที่กำลังจะกำเริบ แต่ก็หาสาเหตุไม่ได้ ส่วนผมกล่องของขวัญใบนั้น มันก็เริ่มเปลี่ยนไปอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป แต่ข้างในมันมีกรรไกรที่ดูเหมือนจะถูกใช้มานานแล้ว ผมรู้ทันทีว่านี่คือของขวัญสุดท้ายที่โจจะมอบให้กับพวกเรา มันคือของขวัญที่กำลังจะทำให้พวกเราต้องเจ็บปวดทรมาน เหมือนที่เขาเคยเจ็บปวด ผมโทรไปหาการกับเต้ย เพื่อจะบอกพวกเขาเกี่ยวกับของขวัญสุดท้ายที่ผมได้รับ แต่ไม่มีใครรับสายเลย ผมเลยตัดสินใจขับรถไปที่บ้านของการ พอไปถึงบ้านของเขา ผมก็เห็นเขากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ข้อมือทั้งสองข้างของเขากำลังถูกพันด้วยผ้าพันแผล
และเขาก็กำลังมองไปที่กล่องของขวัญที่วางอยู่บนโต๊ะ ผมถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่การก็ไม่ตอบอะไรเลย เขาก็นั่งมองไปที่กล่องใบนั้น เหมือนกับว่าเขากำลังรออะไรบางอย่าง ผมเลยตัดสินใจขับรถไปที่บ้านของเต้ยอีกคน พอไปถึงบ้านของเขา ผมก็เห็นเขากำลังนั่งกอดเข่าตัวเองอยู่บนพื้น เขากำลังร้องไห้ และกำลังพูดพึมพำกับตัวเองว่า อย่ามาหลอกหลอนฉันเลย ฉันขอโทษ และในมือของเขาก็กำลังถือกล่องของขวัญใบนั้นเอาไว้แน่น ผมรู้แล้วว่าพวกเราทุกคนกำลังจะถูกเล่นงานเหมือนกับที่โจเคยถูกเล่นงาน และนี่คือของขวัญสุดท้ายที่โจจะมอบให้กับพวกเรา ตอนนี้ผมเองก็ไม่รู้แล้วว่า ผมจะรอดจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ยังไง สิ่งเดียวที่ผมรู้ก็คือ ผมกำลังนั่งอยู่คนเดียวในห้องที่มืดมิด และกำลังมองไปที่กล่องของขวัญที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง ที่ข้างในมีกรรไกรเล่มหนึ่ง ที่กำลังรอให้ผมตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับมันต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบ